ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เราจิตญาณของครอบครัววงศ์ตระกูลทั้งหลายนะลูกหลานบริวารพ่อแม่บุพการีปู่ย่าตายายพี่น้องวงวานนะ พี่ป้าน้าอานะแล้วก็เรา บริวารที่พ่วงพันนะค่ารับใช้ก็ตามนะค่าราชบริพารใดๆก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะสามีภรรยา ที่เคยสัมพันธ์กันมาในทุกยุคทุกสมัย นะน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกัป
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
คีลานเภสัชทั้งหลาย
คีลานเภสัชทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์
ที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อธิวาสนาบารมี
อธิวาสนาบารมี
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อองคุณพุทธะ
ต่อองค์คุณพุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
อริยเจ้า
อริยเจ้า
อริยสงฆ์
อริยสงฆ์
อริยบุคคลทั้งหลาย
อริยบุคคลทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทุกๆภาคส่วน
ทุกๆภาคส่วน
หน่อเหนือพุทธางกูล
หน่อเหนือพุทธางกูล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
จะกี่ยุคกี่ส สมัยก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ขอโปรดทรงรองรับ
ขอโปรดทรงรองรับ
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
และในทุกๆครั้ง
และในทุกๆครั้ง
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
โสโสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่การโปรดสัตว์
แด่การโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ
กรรมใดๆ
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยกระทำ
ได้เคยกระทำ
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
คู่รักคู่ครอง
คู่รักคู่ครอง
สามีภรรยา
สามีภรรยา
พ่อแม่บุพการี
พ่อแม่บุพการี
พี่น้องวงวาน
พี่น้องวงวาน
ลูกหลานบริวาร
ลูกหลานบริวาร
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมา
ที่เคยสัมผัสสัมพันธ์กันมา
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกๆแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกๆแว่นแคว้นดินแดน
กรรมที่เคยหว่านเสน่ห์
กรรมที่เคยหว่านเสน่ห์
หรือใช้วาจา
หรือใช้วาจา
ใช้สิ่งต่างๆ
ใช้สิ่งต่างๆปฏิโอปฏิโลม
ปฏิโอปฏิโลม หลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อ
หลอกลวงให้ผู้อื่นหลงเชื่อ
ในคารมตน
ในคารมตน
อย่างมัวเมาทั้งหลาย
อย่างมัวเมาทั้งหลาย
หรือเคยทำคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคม
หรือเคยทำคุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม
การใช้เสน่ห์
การใช้เสน่ห์
การใช้ยาแฝด
การใช้ยาแฝด
ในการสะกด
ในการสะกด
ให้ผู้อื่นมาหลงรักตน
ให้ผู้อื่นมาหลงรักตน
เพื่อผลประโยชน์โดยมิชอบ
เพื่อผลประโยชน์โดยมิชอบ
กรรมที่เคยคาดหวังตั้งเอา
กรรมที่เคยคาดหวังตั้งเอา
เคยบีบคั้นกดดัน
เคยบีบคั้นกดดัน
เคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมาย
เคยใช้ทิฏฐิความเห็นความหมาย
ในการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ในการวิพากษ์วิจัยวิจารณ์
เคยด่าทอบริพาท
เคยด่าทอบริพาท
ประมาทปรามาส
ประมาทปรามาส
เยาะเย้ยถากถาง
เยาะเย้ยถากถาง
กระแนะกระแหน
กระแนะกระแหน
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
การดูถูกเหยียดหยาม
การดูถูกเหยียดหยาม
เคยกดขี่ข่มเหง
เคยกดขี่ข่มเหง
เคยทรมาน
เคยทรมาน
กักขังจองจำ
กักขังจองจำ
ผูกมัดพันธนาการ
ผูกมัดพันธนาการ
ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
ในรูปแบบใ
หรือทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
เคยทะเลาะเบาะแว้ง
เคยทะเลาะเบาะแว้ง
ขัดแย้ง
ขัดแย้ง
เคยเข่นฆ่าประหัตประหาร
เคยเข่นฆ่าประหัตประหาร
เคยสาปแช่ง
เคยสาปแช่ง
อาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
จองเวรจองกรรมกันมา
จองเวรจองกรรมกันมา
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
หรือผู้อื่นทั้งหลาย
หรือผู้อื่นทั้งหลาย
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
กรรมที่เคยปฏิบัติต่อผู้อื่น
กรรมที่เคยปฏิบัติต่อผู้อื่น
หรือคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
หรือคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ด้วยทิฏฐิ
ด้วยทิฏฐิ
ด้วยคติอคติ
ด้วยคติอคติ
ด้วยความอหังการ
ด้วยความอหังการ
การเลือกปฏิบัติ
การเลือกปฏิบัติ
เลือกที่รักมักที่ชัง
เลือกที่รักมักที่ชัง
การเปรียบเทียบเทียบเคียง
การเปรียบเทียบเทียบเคียง
การเพิกเฉยเมินเฉย
การเพิกเฉยเมินเฉย
การใส่ร้ายป้ายสี
การใส่ร้ายป้ายสี
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
ตีสองหน้า
ตีสองหน้า
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ในการเอาชนะค้าคานกัน
ในการเอาชนะค้าคานกัน
จนเกิดปมด้อยปมเด่น
จนเกิดปมด้อยปมเด่น
ความขัดแย้ง
ความขัดแย้ง
การคัดง้างกัน
การคัดง้างกัน
ทับถมซ้ำเติมกัน
ทับถมซ้ำเติมกัน
จนกลายเป็นความกินแหนงแคลงใจ
จนกลายเป็นความกินแหนงแคลงใจ
ไม่ลงรอยต่อกันและกัน
ไม่ลงรอยต่อกันและกัน
กรรมที่เคยดื้อดึงดื้อรั้น
กรรมที่เคยดื้อดึงดื้อรั้น
ต่อพ่อแม่บุปการี
ต่อพ่อแม่บุพการี
กรรมที่เคยส่งเสริมสนับสนุน
กรรมที่เคยส่งเสริมสนับสนุน
ในความหลงมัวเมา
ในความหลงมัวเมา
ในความหลงยึดติด
ในความหลงยึดติด
ความคาดหวังตั้งเอา
ความคาดหวังตั้งเอา
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรม
สรรพธาตุสรรพธรรม
ต่อคนในครอบครัวทั้งหลาย
ต่อคนในครอบครัวทั้งหลาย
ความเย่อหยิ่ง
ความเย่อหยิ่ง
ในเกียรติยศชื่อเสียง
ในเกียรติยศชื่อเสียง
ในความสูงส่งของวงตระกูล
ในความสูงส่งของวงตระกูล
ในความหลงลำพองตนทั้งหลาย
ในความหลงลำพองตนทั้งหลาย
หรือการส่งเสริม
หรือการส่งเสริม
ในความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ในความสนุกสนานเพลิดเพลิน
ความหลงละเลง
ความหลงละเลง
หลงลำพอง
หลงลำพอง
ต่อคุณค่า
ต่อคุณค่า
ต่อค่านิยม
ต่อค่านิยม
อุดมการณ์
อุดมการณ์
ปณิธาน
ปณิธาน
ปฏิปทาทั้งหลาย
ปฏิปทาทั้งหลาย
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
พันธสัญญา
พันธสัญญา
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
ความอหังการ
ความอหังการ
ความลำพอง
ความลำพอง
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
กรรมที่เคยปิดกั้นปิดบัง
กรรมที่เคยปิดกั้นปิดบัง
พระสัจธรรม
พระสัจธรรม
ปิดบังความคลี่คลายสว่างไสว
ปิดบังความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
การบวชการสละ
การบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่เคยกระทำต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ที่เคยกระทำต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ไม่ว่าจะเป็นการขู่บังคับ
ไม่ว่าจะเป็นการขู่บังคับ
การเอาชนะ
การเอาชนะ
ด้วยทิฏฐิทัศนะทั้งหลาย
ด้วยทิฏฐิทัศนะทั้งหลาย
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ด้วยความรักความผูกพัน
ด้วยความรัก
ความปรารถนาดี
ความปรารถนาดี
ความห่วงหวง
ความห่วงหวง
ความกังวล
ความกังวล
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหึงหวงห่วงหวง
ความหึงหวงห่วงหวง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
การเพิกเฉยเมินเฉย
การเพิกเฉยเมินเฉย
การพร่ำสอน
การพร่ำสอน
ยัดเยียดสั่งสอน
ยัดเยียดสั่งสอน
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
ด้วยอารมณ์ความรู้สึก
ความนึกคิดปรุงแต่งแห่งตนทั้งหลาย
ความรู้สึกแห่งตนทั้งหลาย
ความหลงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ความหลงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
หลงคาดหวังตั้งเอา
หลงคาดหวังตั้งเอา
ใส่กันและกัน
ใส่กันและกัน
การจับผิดจับถูก
การจับผิดจับถูก
การบังคับควบคุม
การบังคับควบคุม
การผูกมัดด้วยหนี้บุญคุณ
การผูกมัดด้วยหนี้บุญคุณ
การทวงหนี้บุญคุณ
การทวงหนี้บุญคุณ
การลำเลิกบุญคุณทั้งหลาย
การลำเลิกบุญคุณทั้งหลาย
ที่เคยมีต่อกันและกัน
ที่เคยมีต่อกันและกัน
จนกลายเป็นความอึดอัดกดดัน
จนกลายเป็นความอึดอัดกดดัน
ความมืดมน
ความมืดมน
ความวกวนสารวน
ความวกวนสารวน
ความผิดหวัง
ความผิดหวัง
การทะเลาะเบาะแว้ง
การทะเลาะเบาะแว้ง
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ตลอดไปจนถึง
ตลอดไปจนถึง
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหาร
ภายในครอบครัว
ภายในครอบครัว
หรือที่กระทำต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
ที่กระทำต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
และทุกกรณีกรรม
และทุกกรณีกรรม
ที่เคยส่งเสริมกันและกัน
ที่เคยส่งเสริมกันและกัน
ในการสนองอนุสัยส่วนตัว
ในการสนองอนุสัยส่วนตัว
หรือในการเบียดเบียน
หรือในการเบียดเบียน
ต่อสังสารวัฏทั้งหลาย
ต่อสังสารวัฏทั้งหลาย
กรรมที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง
กรรมที่เคยทะเลาะเบาะแว้ง
ในการแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
ในการแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
ความเป็นที่รัก
ความเป็นที่รัก
แย่งชิงทรัพย์สมบัติ
แย่งชิงทรัพย์สมบัติ
หรือมรดกตกทอดทั้งหลาย
หรือมรดกตกทอดทั้งหลาย
การลอบฆ่าลอบสังหาร
การลอบฆ่าลอบสังหาร
การวางยาพิษ
การวางยาพิษ
การโกหกหลอกลวง
การโกหกหลอกลวง
การทำร้ายทำลาย
การทำร้ายทำลาย
ต่อคนในครอบครัว
ต่อคนในครอบครัว
เพื่อเอาผลประโยชน์ใส่ตน
เพื่อเอาผลประโยชน์ใส่ตน
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลาย
กรรมที่เคยล้างผลาญ
กรรมที่เคยล้างผลาญ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ของพ่อแม่บุพการี
ของพ่อแม่บุพการี
ของคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ของคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
หาเรื่องหาราว
หาเรื่องหาราว
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
ความทุกข์ยากลำบาก
ความทุกข์ยากลำบาก
แก่คนในครอบครัววงศ์ตระกูล
แก่คนในครอบครัววงศ์ตระกูล
หรือทำร้ายทำลาย
หรือทำร้ายทำลาย
คนในครอบครัว
คนในครอบครัว
ด้วยความพยาบาทอาฆาตแค้นทั้งหลาย
ด้วยความพยาบาทอาฆาตแค้นทั้งหลาย
ในทุกวิถีทาง
ในทุกวิถีทาง
ไม่ว่าจะกระทำด้วยกาย
ไม่ว่าจะกระทำด้วยกาย
วาจาใจก็ตาม
วาจาใจก็ตาม
จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม
จะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่มีต่อกันและกันมา
ที่มีต่อกันและกันมา
ที่เคยผิดต่อกันและกันมา
ที่เคยผิดต่อกันและกันมา
อกุศลกรรม
อกุศลกรรม
กุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล
กุศลกรรมทั้งหมดทั้งมวล
การหย่าร้าง
การหย่าร้าง
ความแตกแยก
ความแตกแยก
ความบาดหมาง
ความบาดหมาง
การล่วงล้ำก้ำเกิน
การล่วงล้ำก้ำเกิน
การข่มขืนขืนใจ
การข่มขืน
ทุกๆการสัมผัสสัมพันธ์
ทุกๆการสัมผัสสัมพันธ์
ไม่ว่าจะเหมาะควร
ไม่ว่าจะเหมาะควร
หรือไม่ก็ตามที
หรือไม่ก็ตามที
ไม่ได้ด้วยว่างต่อว่าง
ไม่ได้ด้วยว่างต่อว่าง
นิพพานต่อนิพพาน
นิพพานต่อนิพพาน
ไม่ได้หลุดพ้นไปด้วยกัน
ไม่ได้หลุดพ้นไปด้วยกัน
ที่มีต่อคนในครอบครัวตระกูล
ที่มีต่อคนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ต่อพ่อแม่บุปการีทั้งหลาย
ต่อพ่อแม่บุปการีทั้งหลาย
ต่อผู้มีคุณ
ต่อผู้มีคุณ
ต่อสามีภรรยาทั้งหลาย
ต่อสามีภรรยาทั้งหลาย
ต่อลูกหลานบริวาร
ต่อลูกหลานบริวาร
พี่น้องวงวาน
พี่น้องวงวาน
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย
ลูกศิษย์สาวกทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นทั้งหลาย
ที่เคยสัมพันธ์กันมา
ที่เคยสัมพันธ์กันมา
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหลาย
ต่อกรรมทั้งหลาย
ที่คนในครอบครัวตระกูล
ที่คนในครอบครัววงศ์ตระกูล
ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
ดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดก็ตาม
ที่เคยทำกับข้าพเจ้าเอาไว้
ที่เคยกระทำกับข้าพเจ้าเอาไว้
หรือเคยทำร่วมกันมา
หรือเคยกระทำร่วมกันมา
กระทำต่อกันและกันมา
กระทำต่อกันและกันมา
ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ที่เคยเกิดร่วมกัน
ที่เคยเกิดร่วมกัน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความรักความผูกพัน
ความรักความผูกพัน
ความห่วงหวงปรารถนาดี
ความห่วงหวงปรารถนาดี
ความโหยหาอาลัยอาวรณ์
ความโหยหาอาลัยอาวรณ์
ความหวงแหน
ความหวงแหน
เยื่อใยและความประทับใจทั้งหลาย
เยื่อใยและความประทับใจทั้งหลาย
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การผูกใจเจ็บ
การผูกใจเจ็บ
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
หนี้บุญคุณ
หนี้บุญคุณ
หนี้ความแค้น
หนี้ความแค้น
ที่เคยมีต่อกันและกัน
ที่เคยมีต่อกันและกัน
หรืออารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
หรืออารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ที่ยังหลงเหลือ
ที่ยังหลงเหลือ
ต่อทุกๆครอบครัวตระกูล
ต่อทุกๆครอบครัววงศ์ตระกูล
ที่เคยมีร่วมกันมา
ที่เคยมีร่วมกันมา
หรือที่ยังมีต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง
หรือที่มีต่อดวงจิตใดดวงจิตหนึ่ง
ต่อสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
ต่อสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง
หรือต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
หรือต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ที่เคยมีมา
ที่เคยมีมา
และยังตกค้าง
และยังตกค้าง
จากทุกยุคทุกสมัย
จากทุกยุคทุกสมัย
ในทุกๆแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกๆแว่นแคว้นดินแดน
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
ความห่วงหวงยึดยื้อ
ความห่วงหว
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ที่มีต่อหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ที่มีต่อหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
บ่วงแห่งกรรมทั้งหลาย
บ่วงแห่งกรรมทั้งหลาย
ความเสียดาย
ความเสียดาย
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในความมีความเป็น
ในความมีความเป็น
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ทิฏฐิทัศนะ
ทิฏฐิทัศนะ
คติอคติแห่งตน
คติอคติแห่งตน
ความยึดมั่นถือมั่น
ความยึดมั่นถือมั่น
ในแนวทาง
ในแนวทาง
ในความเชื่อ
ในความเชื่อ
ในคุณค่า
ในคุณค่า
ในค่านิยมอุดมคติ
ในค่านิยมอุดมคติ
ในวิถีวิธีการ
ในวิถีวิธีการ
อันวกวนสับสน
อันวกวนสับสน
ความมีตัวตนซ้อนธรรมทั้งหลาย
ความมีตัวตนซ้อนธรรมทั้งหลาย
ที่มีต่อสิ่งต่างๆอันนำพาให้หลงยึดติด
ที่มีต่อสิ่งต่างๆอันนำพาให้หลงยึดติด
หลงขัดแย้ง
หลงขัดแย้ง
ทั้งต่อตัวมันเอง
ทั้งต่อตัวมันเอง
และต่อสรรพสิ่ง
และต่อสรรพสิ่ง
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
สรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย
ในสถานการณ์เดิม
ในสถานการณ์เดิม
ในสิ่งเดิมๆในรูปแบบแห่งการใช้กรรมเดิม
ในสิ่งเดิม ในรูปแบบแห่งการใช้กรรมเดิม
ๆในความหวาดกลัวหวาดผวา
ในความหวาดกลัวหวาดผวา
ความคับแคบในจิตในใจ
ความคับแคบในจิตในใจ
ความมั่นใจ
ความมั่นใจ
หรือความลังเลใจทั้งหลาย
หรือความลังเลใจทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสาบาน
คำสาบาน
พันธสัญญา
พันธสัญญา
การตกปากรับคำ
การตกปากรับคำ
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
ปฏิปทา
ปฏิปทา
และปณิธานทั้งหลาย
และปณิธานทั้งหลาย
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพัน
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพัน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยให้ไว้ต่อบุคคลอื่น
ที่เคยให้ไว้ต่อบุคคลอื่น
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ที่ยังเป็นกรรมผูกมัดผูกพัน
ที่ยังเป็นกรรมผูกมัดผูกพัน
ยืดเยื้อยาวนาน
ยืดเยื้อยาวนาน
ให้ต้องมาวนเวียนชดใช้
ให้ต้องมาวนเวียนชดใช้
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่สามารถคลี่คลายสว่างไสว
ไม่สามารถคลี่คลายสว่างไสว
และโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้
และโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
เพื่อไม่ให้เป็นเวรกรรม
เพื่อไม่เป็นเวรเป็นกรรม
อีกต่อไป
อีกต่อไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ที่ยังคงติดค้าง
ที่ยังคงติดค้าง
ต่อทุกๆภาคส่วน
ต่อทุกๆภาคส่วน
ในบ่วงแห่งทุกๆพันธสัญญา
ในบ่วงแห่งทุกๆพันธสัญญา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
คู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
ผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
และคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ของทุกดวงจิตทุ ดวงวิญญาณ
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยอธิวาสนาบารมี
และด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ให้มีส่วน
ให้มีส่วน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ที่เคยมีมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยมีมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสี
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 อโหส
อโหสี
ี โส โสโส โอเคอ่ะมา ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ ภูมิทั้งหลายนะภูมิต่ำทั้งหลาย นะ โส โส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 